สวัสดีน้องหมิวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่น้องทางบ้านนะคะน้องอุ่มค่ะอยู่หลังกล่องเด้อค่ะ คลิปนี้จะขออนุญาตสัมภาษณ์น้องหมิวค่ะ ฝากพี่ตอนน้องพี่น้อง เอฟ ซี พ่อพ่อแม่นะคะ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลิน เอฟ ซี น้องหมิวณัฐพรด้วยนะคะ น้องหมิวต้องถามก่อนว่า อาการตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ก็เพิ่งไปถูกฉีดยามาค่ะ เพราะว่าอาการมันแบบว่ายังค่อนข้างที่จะอักเสบอยู่ค่ะ แต่รวมรวมแล้วก็ดีขึ้นแล้วค่ะ ดีขึ้นหลายแล้วค่ะ แต่ก็ยัง ยังเจ็บคือเก่าค่ะ
จากเหตุการณ์
จากเหตุการณ์ อ่า ตกบันไดวันไลฟ์สดค่ะ ตกเวทีวันไลฟ์สด
วันไลฟ์สด
อ่า เปิดตัวสปอนเซอร์เพชรลำเพลินค่ะ
ค่ะ น้องหมิวนี่ชื่อในวงการชื่อว่าอิหยังคะ
อ่า น้องหมิวณัฐพรค่ะ น้องหมิวณัฐพรก็จะเป็นชื่อจริงของอีหล่าเลยค่ะ
อืม มาจากชื่อจริงของน้องหมิวเนาะ เป็นคนจังหวัดใดค่ะ ครอบครัวมีพี่น้องกี่คน แล้วก็เป็นลูกคนที่เท่าไหร่คะ
จริงจริงแล้วอีหล่าเกิดอยู่ อ่า จังหวัดขอนแก่นค่ะ อำเภอหนองเรือ แต่ว่าไปใหญ่อยู่จังหวัดสกลนครค่ะ มีพี่น้องด้วยกันสามคนค่ะ อีหล่าเป็นลูกสาวคนโตค่ะ
อา
เป็นอีหล่า เป็นเอื้อยกกหมู่ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เรียนจบหรือยังคะ
อันนี้ก็เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าค่ะ ยังบ่จบค่ะเหลืออีกปีกว่ากว่า
อ๋อ สาว ม. ห้า เนาะ
<clears throat>
ก็ถือว่าเรียนไปนำแล้วก็หาทุนการศึกษาไปนำเด้อค่ะพี่น้อง อ่า ก่อนที่สิมาเป็นหมอลำเพชรลำเพลิน ก่อนที่จะใช้นามสกุลนี้ ตอนนั้นน้องหมิวทำอะไรอยู่ที่ไหนเอ่ย
ก่อนที่สิเข้ามาเพชรลำเพลินก็คืออีหล่าอยู่รถแห่ค่ะ อยู่กับอาจารย์จินนี่ภูไท
อืม ว้าว
อยู่ อ่า รถแห่ภูไทเรคคอร์ดค่ะ
ค่ะ ก็คือเราก็รับงานร้องเพลงเนาะก็ถือว่ามีประสบการณ์ในการร้องเพลงมาแล้วค่ะ
แม่นค่ะรับร้องเพลง
จุดเปลี่ยนค่ะ จุดเปลี่ยนที่ทำให้เรามาอยู่ใต้ชายคาหมอลำเพชรลำเพลินค่ะน้องหมิว
จริงจริงแล้วก่อนหน้านั้นอีหล่าเฮ็ดรถแห่เนาะค่ะ ก็จะได้แกะเพลงในหลายหลายรูปแบบ บ่ว่าสิเป็น อ่า ลูกทุ่งหมอลำ วาไรตี
ค่ะ
หรือจะเป็นแนว แนวรถแห่ค่ะ แต่บัดนี้เผอิญว่ามักในทำนองลำเพลิน
อื
มักในทำนองลำเพลินก็เลยอยากที่จะมาเรียนรู้กับ
ม
อ่า ราชินีลำเพลินคือแม่พร พิรดี ก็เลยก้าวเข้ามาอยู่ในเพชรลำเพลินค่ะ ใช้นามสกุลเพชรลำเพลิน เป็นสาวลำเพลินในรุ่นปีสี่ค่ะ
นั่นก็คือฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลแรกที่น้องเต็มตัวเลยนะคะ
แม่นค่ะ เข้ามาเต็มตัว
ได้ อ่า ได้อยู่ซ้อมนำพี่ๆเขาเนาะ ฤดูกาลนี้บทบาทมีอะไรบ้างคะ เต้น ร้อง รำ
อันนี้ก็ทั้งเต้น ทั้งร้อง ทั้งรำเลยค่ะ
โอ
แล้วก็
้
ได้รับโอกาสดีดีตั้งแต่เดินเข้ามาใน อ่า เพชรลำเพลินก็มีโอกาสได้เฮ็ดเพลง
ค่ะ
มื้อนั้นสิมีบ่ ก็ถือว่าเป็นซิงเกิลเพลงช้าเพลงแรกของน้องหมิวเลยก็ว่าได้ค่ะ ก็ต้องขอบคุณทางพ่อผู้ใหญ่แล้วก็แม่พรเด้อค่ะที่ให้โอกาสน้องหมิวนะคะ ได้มีเพลงมีซิงเกิลเป็นของตัวเองนะคะ แล้วก็ขอบคุณยอดวิวหนึ่งแสนสองหมื่นวิวด้วยนะค
ว้ วสุดยอดสุดยอดมากๆเลยนะคะผลการตอบรับจากพี่น้องแฟนเพลง
ก็ถือว่าดี
พ่อพ่อแม่แม่หมอลำเพชรลำเพลินนะคะพี่น้องคะสำหรับฤดูกาลนี้น้องก็มาเต็มโตเลยนะคะแล้วทีนี้เราอ่ายังเรียนไปด้วยแล้วก็มาซ้อมด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
น้องหมิวจัดการเวลายังไงคะตอนนี้
ก็คือน้องหมิวขอลาทางโรงเรียนค่ะ แบบว่า สิบ วันไปโรงเรียนครั้งหนึ่ง เราไปเอางานมา แล้วก็มาทำที่สำนักงานค่ะแบ่งเวลา
อืม
แม่นค่ะ
แบ่งเวลาแบบนี้เอาเนาะก็คือให้ balance ที่สุด
แม่นค่ะให้
ให้ลงตัวที่สุด
ลงตัวที่สุด เวลามีกิจกรรมที่สำคัญ ๆ เราก็ต้องปลีกเวลาออกไปให้ทางโรงเรียนเขา แม่นค่ะ
โอ้สุดยอดมากๆถือว่าเป็นการวางแผนไว้ดีมากๆเลยสำหรับน้องหมิวนะคะบทบาทที่ได้รับค่ะพิเศษสุดเลยก็คือ
อ่า พระธิดานะคะ ในเรื่องแก้วหน้าม้า
โอ้เป็นพระธิดาในลำเรื่องแก้วหน้าม้า
อืม แม่นค่ะ พระธิดาพระธิดาปิ่นฉัตรค่ะ
พระธิดาอะไรคะ
เป็นน้องของพระปิ่นทองค่ะ
เป็นน้องของพระปิ่นทองเป็นน้องสาวหลาหมู่ชื่อว่าพระธิดาปิ่นฉัตรค่ะ
น้องสาวหล้า แม่นค่ะ พระปิ่นฉัตร แม่นค่ะ
อาอะ บทบาทโตล่ำเต็มโตนะคะพี่น้องคะมีบทบาทหน้าที่นะคะไม่ว่าจะเป็นร้องเล่นเต้นรำก็ถือว่าครบเลยถือว่าครบทุกตำแหน่งเลยนะคะสำหรับฤดูกาลแรกที่แจ้งเกิดอย่างเต็มตัวของน้องหมิวณัฐพรนะคะอยากฝากอิหยังฮอดพ่อๆแม่ๆพี่น้อง
ค่ะ ถือว่าครบแล้ว
เอฟ ซี ผู้ชมทางบ้านบ่ค่ะ
ค่ะ ก็ขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัว ฝากรักอีหล่าในอ้อมอกอ้อมแขนพ่อ ๆ แม่ ๆ ทุก ๆ ท่านเด้อค่ะ ฝากติดตาม ฝากเป็นกำลังใจให้อีหล่าน้อย แล้วก็ให้เพชรลำเพลิน ปีสี่ ปีห้า ปีต่อต่อไปนะคะ อยู่เคียงข้างกันจนว่าฮอดพู้นเด้อค่ะ นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ กำลังใจทุก ๆ ท่านเด้อค่ะ ฝากอีหล่าน้อยไว้ใน ในอ้อมอกอ้อมใจอีกสักหนึ่งคนนะคะ
เปิดฤดูกาลนะคะในวันที่
สี่ เอ๊ย เก้า <chuckles> เก้า ตุลานะคะ หลง ๆ ค่ะ เก้า ตุลาที่จะถึงนี้นะคะ ใกล้ฮอดแล้วค่ะ บัตรราคา หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า บาทนะคะ ฝากพ่อ ๆ แม่ ๆ กดเข้ามาเป็นกำลังใจให้เพชรลำเพลินปีสี่นำเด้อค่ะ ม่วนม่วนแน่นอนค่ะ
สำหรับพี่น้องที่มาบ่ได้ก็สามารถซื้อบัตรกลุ่มปิดได้สนับสนุนหมอลำเพชรลำเพลินได้นะคะหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าคะแน
สี่สิบเก้าคะแนนค่ะ
น ค่ะน้องหมิวณัฐพรนะคะอัปเดตอาการนะคะกับพี่กับน้องมื้อนี้ดีขึ้นแล้วแต่ว่าถูกฉีดยามาสดๆร้อนๆเลยนะคะ <laughs> ถูกฉีดยามานะคะ
ถูกค่ะ <chuckles>
อยากฟังน้องหมิวลำซอยจักหนึ่งผลงานก่อน
อืม
อ่าอันนี้พ่อพ่อแม่แม่เพิ่น request มาเลยเด้อค่ะ
เอาลำซอยกลอนใดดีน้อค่ะกลอนใน
ก่อนไหนก็ได้ที่น้องหมิว
ในในแก้วหน้าม้า
อ่าได้ได้หมดเลยค่ะที่อีหลาหัดไว้รู้ว่าแอบหัดไว้น่ะ
<chuckles> ก็ได้ยิน
อ่า
ได้ยินพี่พี่เพิ่นรำให้ฟังค่ะ แต่ก็ยังบ่ทันได้เป๊ะ เพราะว่าเราได้ยินแบบว่า ได้ยินบ่คักจั่งซี้แหมค่ะได้ยินแบบผ่านผ่านซ้อมซ้อมกับพี่พี่
คือเราก็ซ้อมกับพี่ๆเขาทุกวัน
แม่นค่ะ มันก็พอได้ยินพอคุ้นหู
เขาเอิ้นว่า ลักจำอ่าลักจำโอ้อันนี้พี่น้องมาฟังก่อนลำลักจำของน้องหมิวนะคะพร้อมหรือยังคะไม่มีแคนนะ
แม่นค่ะ ลักจำเอาค่ะ <chuckles>
<laughs>
อืม
สวัสดีค่ะสวัส
คอน
<chuckles>
ดีค่ะ
เทนต์บ่หรืออันไหนนี่
กำลังสัมภาษณ์ค่ะกำลังสัมภาษณ์น้องหมิ
โอ้สัมภาษณ์
เอาเป็นของน้อง
วแม่น
สัมภาษณ์น้องหมิว
เนเน่ตอนฉาก
ใช่ค่ะ
แปลงกายกันแล้วกันเนาะค่ะ
ค่ะ
สัมภาษณ์น้องหมิวว่าทำไมถึงตกเวที ตกกระได
<chuckles> ละน่าเหลือเชื่อเนาะเอาให้กายนางงามเนาะล้ำค่า
โอ้เพิ่นล่ำ อ่ะบอกกวนลูกๆแล้ว
แนมเบิ่งแขนเบิ่งขาใบหน้างามสะอาดเกลี้ยงคือเสียงเว้าเจ้าปู่ตา แล้วบ่ได้คือคนบ้านะมาเก่าคือเขาเห็น เออเออเออมานี่เป็นคนงาม สิตาวนำปิ่นทองอาย สิตาวนำปิ่นทองเอออาย
โอ
ขอบคุณค่ะ
้ สุดยอด สุดยอดค่ะ ขนาดว่าลักจำเด้ค่ะพี่น้อง อันนี้เป็นกลอนของ อ่า มณี
มณีรัตนาค่ะฉากแปลงกาย
อ๋อ ก็คือ ของน้องเนเน่เนาะ
แม่นค่ะ
ป๊าด เพิ่นอยู่นำกันพี่น้องนะคะ เพิ่นอยู่นำกัน
<chuckles>
เพิ่นได้ยินนำกันดู๋ ลักจำสุดยอดนะคะ ถือว่า โอ้โฮ พัฒนารวดเร็วมากกับการรำนะคะ อันนี้เป็นปีแรกที่หัดลำเพลินเลยแม่นบ่คะน้องหมิว
ปีแรกค่ะแม่นแม่นค่ะ
ป๊าด พี่น้องคะปีแรกยังส่ำนี้
ปีแรก
แต่ว่าในของเรื่องแก้วหน้าม้านะคะ บทของ อ่า พระธิดาปิ่นฉัตรก็บ่ทันได้มี
ยัง ยังบ่มีลำซอยค่ะ
อ่ายังไม่ได้มี แต่เราก็แอบหัดไว้แล้ว อ่า บ่แน่อิหยังก็เกิดขึ้นได้พี่น้องคะ
<chuckles>
อ่า อาจจะปุ๊บปั๊บปรับเปลี่ยนสลับปรับเปลี่ยน หรือว่าอาจจะสับขาหลอกก็ได้ เปิดฤดูกาลนี้วันที่เก้ามาพิสูจน์นะคะ
<chuckles>
วันที่เก้านะคะ เก้าตุลาคมนี้ค่ะ ฝากพี่ตอนน้อง อ่า น้องหมิวสุดท้ายและ อ่า ช่องทางการติดตามน้องหมิวหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ช่องทางการติดตามน้องหมิวนะคะ แอปแดงนะคะ ก็ user น้องหมิวณัฐพรช่องจริงนะคะ หรือว่าจะเป็นแอปสีฟ้าก็น้องหมิวณัฐพรคือกันค่ะ หมิวณัฐพรนะคะ แล้วก็แอปสีดำนะคะ ก็หมิวณัฐพรช่องจริงเช่นกันค่ะ
เป็นภาษาไทยใช่ไหมคะ
ค่ะภาษาไทยทุกแพลตฟอร์มค่ะ
ทุกแพลตฟอร์ม อ่า สุดยอดค่ะ เอาพี่น้องค่ะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณน้องหมิวมากๆค่ะฝากตอนพี่น้องเพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ขอบคุณค่ะ
คอมเมนต์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราศิลปินหมอลำเพชรลำเพลินปีสี่ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ